สวัสดีครับอยู่กับผมช่องยะการยะงานครับ วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนหลอดไฟตู้เย็นครับ ตู้เย็นเป็นของ mitsubishi ครับ MR18G GY ครับ ขั้ว E17 ครับ ตอนแรกถอดปลั๊กก่อนเลยครับ มันจะอยู่ใต้ห้องฟิตอะครับ เห็นขั้วไหมครับ ขั้วจะเป็น E17 ครับ